สวัสดีครับมารีวิวเกม พี เอส ทู อ่าครั้งนี้เป็นเครื่องที่รีวิวเป็น ห้าร้อย กิก แต่ขายจริงมีทั้ง ห้าร้อย กิกและ หนึ่ง ที บี จอยที่จะได้เป็นจอยโฮลิ คู่นี้นะครับ เมมบูทแล้วก็เซฟ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์แยกหนึ่งลูก รุ่นที่ใช้รีวิวเป็นรุ่นเจ็ด จออาจจะมีเส้นบ้างเพราะผมใช้จอตัวเก่า ในการรีวิว เช่นเดิมครับระบบนี้ยังไม่มีใครทำนะมีผมเจ้าเดียวที่ทำอยู่ กด L อันนี้สูตรกองเกมนะครับ ในคลิปเก่ามีสอนแล้ว อันนี้โปเกมอนเอ้ยพ็อกเก็ต อ่าเช่น ที่อัปเดตขึ้นมาคือตัวเกม เพย์ วัน ก็คือมีประมาณ สี่สิบห้าสิบ เกมหรือ หกสิบ เกมผมจำไม่ได้เยอะอยู่ อ่า อัปเดตวันนี้ก็คือแทบทุกเกม แทบจะทุกเกมผมใส่ปกให้หมดแล้ว อันนี้เป็นยังเป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าอยู่ ปกอาจจะยังไม่ครบ อ่า ดูกันยาวๆเพราะว่าเป็นผลประโยชน์กับ ผู้ซื้อ มาดูมีอะไรบ้างกด L เปลี่ยน เซกาได เอ่อก็เหมือนคลิปเก่าที่ผ่านมาครับ แต่เกม ได้เพิ่มขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้ปกเพิ่มแบบครบทุกส่วน เพิ่มเกมเก่า แล้วได้ปกครบทุกส่วนนะครับ เพิ่มเกมเก่าก็คือเพิ่ม Sega Drive เพิ่มเกมบอย อ่าอย่าง Famicom ตัวนี้ อัปเดตล่าสุดก็คือเพิ่มขึ้นมา ประมาณเกือบ ยี่สิบ เกมแล้วก็มีปกให้ครบแล้ว ซึ่งปกค่อนข้างจะทำยากนะครับมันก็เลยใช้เวลาหน่อย อ่า อ่าลืมให้ดูหน้าเกม Play ทู ย้ำนะครับมีสองตัวเลือกให้ให้เลือกระหว่างห้าร้อยกิกกับหนึ่ง ที บี ราคาต่างกันประมาณสามร้อยบาท ดูหน้าเกม Play ทู คร่าวๆ ระบบนี้ไตเติ้ลกระตุก ก็มีบ้างครับแต่น้อยกว่า ระบบเก่าที่ยังใช้ โอ พี แอล ในการรัน ไตเติ้ลจะกระตุกแบบถี่ยิบ ระบบนี้กระตุกน้อยหรือบางตัวอาจจะไม่กระตุกเลย แป๊บเดียวก็รูปขึ้นแล้วฮะใช้เวลาไม่นาน ตัวนี้อัปเดตล่าสุดคือปกขึ้นมาแล้วนะฮะ แค่นี้ก็เล่นกัน เกือบหนึ่งร้อยสี่สิบเกม อ่ะโอเค เพย์วัน เอ่อลองเข้าเกม เพย์ ทู ดูแล้วกันเนี่ย สุ่มเข้าเลย ถ้าหน้าจออย่างนี้ปกตินะครับก็เหมือนการโหลดอ่านแผ่น ดีไม่ดีเครื่องนี้อ่านไวกว่าเล่นแผ่นอีก อย่างที่ผมแจ้งฮะถ้าเป็น โอ พี แอล รุ่นเก่าๆที่ใช้แฟลชไดรฟ์กันน่ะ สังเกตเสียงกระตุก ไอ้นี่กระตุกน้อยมาก หรืออาจจะมีบ้างที่กระตุกแต่ก็น้อย อ่ะมาดู ทดสอบเกมอื่น ลองเครื่องอื่นบ้างก็ได้ วิธีออกจากเกมปิดแล้วเปิดใหม่ครับ เวลาเปิดใหม่ทำใจนิดนึงที่จะเห็น ภาพบาดตา สำหรับบางท่าน แต่มันเป็นผลประโยชน์กับผู้ซื้อนะครับ ก็คือมีชื่อเฟซผมไลน์ผม อยู่เป็นโลโก้ รอนิดเดียวครับ เมื่อมันรีรันเสร็จก็ได้หน้าที่เคยเล่นล่าสุด ไปลองดูเกมเก่า เออเพวันขี้เกียจลอง ลองดูเกมบอย เอ่อตัวนี้แล้วกัน เอออ่า สังเกตไฟถ้ามันกระพริบก็แปลว่ามันอ่าน จะไปเสียเงินซื้อเครื่องเกมบอยทำไม ในเมื่อ เพย์ ทู ทำได้ เออ ไม่มีไตเติ้ลเหรอ อ่ะ สรุปครับเครื่องนี้เป็นชุดทำขายนะครับ สนใจก็ ราคา ห้าร้อยกิก สองพันสองร้อย บาท ถ้า หนึ่ง ที บี สองพันห้าร้อย บาท พยายามอย่าต่อพ่อค้าเลย เพราะว่าทั้งเครื่องทั้งจอยทั้งฮาร์ดดิสก์ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ โอเคครับ จบวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ